สวัสดีตอนเช้านะครับ มายามหนูครับ หมายใหม่ครับ
หมายใหม่ครับวันนี้เน้น
เน้นกลับครับวันนี้ใส่กลับ
อย่างเดียว บ่วงนิดหน่อย
ประมาณ
เน้นกลับครับกับข้าวไม่ต้อง
20หลังครับกับ บ่วงก็10มาลองใส่ดู ติดตามชมนะครับว่าจะมีตัว ให้ดูหรือเปล่า ไม่ดีด
อันนี้ก็ไม่ดี
ไม่โดนครับ
บ่วงที่ไหน
ซ้ำหอยมาขุดนี่ไหมฮะ นี่คือบ่ซื้อบ่
บนก็อยู่ไหน
นี่จ้ะ
ไม่ใช่เลย
เนาะอันนี้ก็บ่ซื้อ บวงกบดีด โอ้ย
ราคาเลือกข้าวโพดไทยที่เป็น
หมายแรกไม่โดนครับมาหมายที่สอง
เนี่ยดีดี
โอ้ ถือว่าฮึกว่ะ อันนี้ก็ไม่โดนครับโอ้ย ฮึกให้ลูกให้ล้านได้
ฮะ
บ่ฮึกให้ลูกให้ล้านได้หน่อย <coughs> เก็บมันนี่ก่อน เอา ขาด ขาดโอ้โดนโดน
ขาด
นึกว่าขาดครับโดน บ่วงครับ
นี่ครับผม ส่วนบวงบ่
นึกว่าขาดครับโหย
เอาบ่วงอันนี้ไปเลย
พูดแล้วใช่ ไม่ โอ้โห
นี่จะตายไปนี่ ที่คนนู่นไง
หนึ่งแต้มครับ
เอาห้อยไปเห็นมันเนาะ
มัน
จับไปเลย
เอ๊ะ จัดการ กลับ
กี่เดือนนะ ถือกันเอวนะ
อัน ติดตามต่อนะครับ
ว่าใส่กับ
ตามต่อครับ นี่ก็ไม่ดีครับโอ้ย
เขียนขึ้นมาแม่นดีแต่รถเบือไง
นี่ก็ไม่โดนครับ
เขากลับกัน ฮะ เขาโหด
น้องแถวนี้เอายักษ์เนาะ
พัน
ตามต่อนะครับ โดนนะครับ
ใส่ไปเลยหวานเนี่ย
ไซส์ ใหญ่ๆเลยครับ โห
อุ้ย
มัน
ไซส์ใหญ่เลยครับ
ไปเอาขากลับไปนะนี่
โอ้ มันมีหอยสัตว์ใหม่ๆนอนอยู่
ไหน
เห็นอย่างเงี้ยเข้านะคันนี้เขาโหดมีสิทธิ์
ก็พูดหมูกินที่ไรเนาะ
โอ้ยฮึกบวง ฮึกบวงเหรอ
โหโดนครับ โดนครับ บ่วงนิ้วฮึก
ฮึกกลับฮึกกลับ ฮึกเอวฮึกหาง
โดนกลับครับ
ฮึกขา
โดนกลับครับ โดนกลับครับ
เอ้าเด็กมันนึกว่าไงนะ
บ่นึกว่ามันบ่ตายนี่ก็นึกว่ามันฮึ
อันนี้ก็บ่ อันนั้นดิ้นเลย บ่ได้
ฮึกขา
โดนครับ เนี่ย อันนี้ก็ไม่โดนครับ
อย่างอ่อน
เนาะอันนั้นอันนี้คือลากไปหุ้น
เลย
เนี่ย
รีบมาหน่อย
บอ
มันคือบดีว่า
อ๋อแล้วหอยลากไปหุ้นก่อน
น้องหอยกินข้าวบ่
เขาบอกกินนะ
น้องกินอะไรนะ ไหนเห็นมั้ยเนี่ยนี่คือไก่
นี่ก็ไม่โดนครับ นี่ก็ไม่โดนครับโอ้โห
เอาผมว่าตายไม่พลาด
ตามต่อนะครับ 3แต้มครับ มัน เฮ้ย
เอาแล้วหอยยางอ้อมมาทางนั้นบ่ได้มันเด้งอยู่นี่ แต่ไปอีกน้ำใหม่ไปไหน
อันนั้นหอยกินอยู่ก่อนนะ
บ่ฮึกจากหลังทั้งนั้นนะ มันเป็นเท่ามันเป็นเท่านะมันก็เลยตุกเฮ้ย
บ่วงอันนั้นก็บ่ลึกว่า
อันนี้ก็กินบดี
บ่วงอันนั้นไปเลย เก็บหน่อยแล้ว
เก็บแล้ว
มึงเนี่ยกินอยู่มุนอีซุย
อันนี้ก็ไม่โดนครับโอ้ย
เขา
ติดตามต่อครับ
มันพอจกเอาได้
สรุปผลงานนะครับ3แต้มครับ ไซส์ใหญ่ๆเลย
สามแต้มใหญ่ ใหญ่เท่ามือ
ถูกกับดัก2นะครับ ถูก บ่วง1นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ
เขามีแต่ อันนั้นเขาจะแต้มเพิ่ม